สบายดีสบายดีหมดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kanya YouTuber มื้อนี้ก็จะมารีวิวเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า TetherAdClicks เป็นเว็บเกี่ยวกับการเคลมเหรียญเหรียญ USDT หรือเหรียญ Tether ที อาร์ ที สาม ทุกคนอ่าเว็บตัวนี้เป็นเว็บเคลมเนาะถ้าว่าทุกคนสนใจเกี่ยวกับเว็บตัวนี้เนาะข้อยจะทิมอ่าลิงก์อยู่ที่กล้องคอมเมนต์แล้วก็กล้องวิดีโอเด้อถ้าว่าทุกคนสนใจกดลิงก์ค่อยเข้ามาเนาะจะเจอหน้าตาแบบนี้ วิธีสมัครเนาะทุกคนเนาะอ่าซูมเข้าเนาะทุกคนซูมเข้าแล้วกดคำว่า register เนาะสับแปลว่าสมัครเนาะตัวนี้ใส่ Gmail เนาะทุกคนเนาะ Gmail ตัวใดก็ได้ที่สามารถใช้งานได้เนาะใส่ชื่อใส่ชื่ออย่างก็ได้ใส่ password แล้วก็ใส่ password สองตัวนี้คือกันนะทุกคนแนะนำใส่หกหาแปดตัวแล้วมาติ๊กแก้ captcha อยู่นี่ติ๊กอยู่นี่เนาะให้มันถึกติ๊กถือแบบนี้แล้วกดคำว่า register สมัครได้เลยเนาะกดอยู่สีแดงนี่เนาะอยู่กล้องนี้โอเคหลังจากทุกคนสมัครเป็นที่เรียบร้อยเนาะเขาเข้าสู่ระบบล็อกอินเนาะหรือว่าเข้าสู่ระบบเลยได้เลยแต่ตัวนี้นะทุกเนาะล็อกอินตัวนี้คือใส่ Gmail ที่เราตั้งเนาะแล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งแล้วก็ติ๊กอยู่นี่เนาะติ๊กแก้ captcha เนาะอยู่นี่ให้มันถึกสีเขียวนี่เนาะแล้วเข้าว่าล็อกอินได้เลยโอเคไปไปเจอกันอยู่ในเว็บในตัวเว็บกันเนาะโอเคทุกคนเข้ามาในอ่าสู่ระบบในตัวเว็บเนาะอ่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะตัวนี้คือ balance ของข่อยนะทุกคน ศูนย์จุดศูนย์สองหก เนาะตัวนี้ค่อยลองลิ้นมาเนาะค่อยสิมาถอนให้ทุกคนอ่าเบิ่งเนาะว่ามันถอนเข้าแท้หรือบ่เนาะอันนี้ค่อยมาลิ้นมาประมาณอ่าอาทิตย์นึงนี่แหละทุกคนหาเวลามาลิ้นเว็บอ่าเก็บเหรียญเนาะโอเคอ่าวิธีถอนเนาะทุกคนเนาะกดคำว่า withdraw เนาะอยู่นี่เลยตัวนี้ทุกคนถ้าว่าทุกคนสมัครใหม่ทำอิฐนะมันจะบ่มันจะบ่มีหน้าตาแบบนี้เด้อมันจะให้มันเขียนแต่เส้นขีดเดียวดอกมันมันจะมีบอกว่าอ่าต้องได้มันบอกว่าต้องขั้นต่ำในการถอน ศูนย์จุด อ่า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นี่แหละทุกคนประมาณนี้แหละ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนาะมันจะมันจะแจ้งเตือนแบบนี้ก่อนถ้าว่าทุกคนอ่านเคลมเหรียญเนาะจนฮอด ศูนย์จุด ศูนย์สองห้า มันจะขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้ให้เราให้เราใส่อ่า ที่อยู่ address ของเหรียญ Tether ที อาร์ ซี ยี่สิบ แล้วก็จำนวนเนาะ ถ้าว่า เขาจะเถียนเขาจะถอนเหรียญนอกเนาะ ขั้นต่ำในการถอนคืออ่า สิบ USDT จะมีค่าธรรมเนียมหนึ่ง USD USDT เนาะแต่ค่อยขอแนะนำถอนเข้ากระเป๋าอ่า faucetpay ได้ทุกคนเด้อมันจะมีขั้นต่ำที่น้อยเนาะแล้วก็บ่เสียค่าธรรมเนียม วิธีถอนทุกคน อ่าแต่อยู่นี่เนาะ withdraw type เนาะประเภทของการถอนเนาะแต่อยู่นี่เลย ลูกศรอยู่แจนี่เนาะ มันบอกว่ากระเป๋า faucetpay กับกระเป๋านอกเนาะคอยแนะนำใส่กระเป๋า faucetpay ได้ทุกคน แต่อยู่นี่เนาะ ทุกคนใส่กระเป๋า faucetpay ปุ๊บเนาะแล้วก็ไปใส่ที่อยู่ของเหรียญอ่า Tether หรือว่าเหรียญ ที อาร์ ที ยี่สิบ เนาะแต่นี่เนาะ ไปเอากับไปเอาที่อยู่ของเหรียญ ที อาร์ ที Tether ที อาร์ ที ยี่สิบ เนาะทุกคนโอเค อ่าทุกคนนี่คือหน้าตาของกระเป๋า faucetpay เด้อถ้าว่าไผผู้มีกระเป๋าตัวนี้นะค่อยจะทิมวิดีโอวิธีสอนสมัครกระเป๋าเนาะแล้วก็ลิงก์วิธีลิงก์สมัครเนาะไว้ที่กล้องคอมเมนต์แล้วก็กล้องวิดีโอเด้อ โอเคอ่า วิธีการไปเอาอ่าเหรียญ Tether ที อาร์ ซี ยี่สิบ เนาะของกระเป๋า faucetpay แต่ที่ตัวคนอยู่นี่เนาะอยู่เทิงนี่เลย แล้วก็คำว่า deposit withdraw เนาะแต่อยู่นี่ตัวที่สอง แล้วก็เลือกคำว่าเหรียญ USDT Tether ที อาร์ ซี ยี่สิบ เนาะ Tether ที อาร์ ที ยี่สิบ หรือว่าเหรียญ USDT เอาแต่อยู่แจเนาะทุกคนสามขีดอยู่แจนี้ แล้วกดคำว่า deposit เนาะฝากเนาะ แล้วก็กดคำว่า copy เนาะทุกคน คัดลอกอยู่นี่อยู่แจนี้คัดลอกที่อยู่ของ address อ่าเหรียญ Tether ที อาร์ ซี ยี่สิบ เนาะแต่อยู่นี่ ให้มันมี pop up สีเขียวขึ้นอยู่นี่เนาะ แล้วไปวางใส่ตัวเว็บนะทุกคน อ่ามาแตะอยู่นี่ทุกคนเนาะแตะอยู่นี่เลย แตะอยู่นี่แล้วก็จึ้งนะทุกคนจึ้ง จึ้งแล้วก็วางเนาะมันเขียนบอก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 ว่าวางเนาะ หลังจากวางปุ๊บเราก็ใส่จำนวนนะทุกคนจำนวนอยู่นี่ เขาใส่ max แต่แต่คำว่า max ก็ได้เนาะ max amount เนาะจำนวนทั้งหมดเนาะแต่อยู่สีเทาอยู่รุมกล้องนี่เนี่ย เห็นว่าทุกคนมันจะมีมันหาวแต่ map มันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ไม่ได้เอาเอากดเบิ่งเนาะกระเป๋า faucetpay ที่อยู่ของเหรียญ Tether ที อาร์ ซี ยี่สิบ จำนวนเงินเนาะทุกคนสังเกตเด้อจำนวนเงินที่ค่อยถอนเด้อ ศูนย์จุดศูนย์สองหก เนาะ โอเคจื้อตัวนี้นะทุกคน เจ็ดสี่สี่สองหนึ่ง เนาะ แล้วก็ถอนแล้วทุกคน ถอนอยู่นี่เลย require withdraw เนาะตัวนี้เลย สีแดงอย่างนี้เนาะ ถอนปุ๊บเลยทุกคน โอเค ทุกคนมันแจ้งเตือนว่าการถอนแม่นอ่าจะเข้ากระเป๋า faucetpay ของข่อยเนาะโอเค มีแต่ว่าอ่าบ่ฮู้ว่ามันจะถอนเข้าทันทีหรือบ่เนาะมีแต่ว่าข่อยสิไปรีวิวตัวอื่นก่อนเนาะหลังจากรีวิวปุ๊บเราข่อยสิไปกวดเบิ่งว่าในกระเป๋าของข่อยว่ามันเข้าแท้หรือบ่เนาะมีแต่ว่าเฮาก่อนสิมันสิไปถอนเข้าเนาะเฮาไปเบิ่งตัววิธีการเฮ็ดเวียกเนาะว่ามันเฮ็ดแบบใดเนาะทุกคนซูมซูมเบิ่งเด้ออ่าไปเบิ่งวิธีการแนะนำเพื่อนเนาะทุกคน แต่อยู่นี่เนาะ refollow เนาะอ่าการแนะนำเพื่อนเนาะถ้าว่าถ้าว่าอ่าเพื่อนสมัครลิงก์ต่อจากเราเนาะเขาเจ้าอ่า process เนาะเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์นำเขาเนาะ short link ถ้าว่าเขาเจ้าแก้ short link เนาะเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเขาเจ้าเบิ่งอ่าเบิ่งเว็บไซต์ พี ที พี ที พี ที ซี Ad เนาะเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะตามตัวนี้เลย วิธีการ copy อ่าที่อยู่เนาะลิงก์ของเราเนาะแต่คำว่า copy link เนาะแต่อยู่นี่เลย copy link หรือว่าเฮาแตะอยู่นี่ก็ได้เนาะแตะอยู่นี่แล้วก็เลือกทั้งหมดเนาะทุกคนเลือกทั้งหมด แล้วก็คัดลอกก็ได้คัดลอกอยู่นี่เนาะแล้วไปวางให้เพื่อนเนาะที่มีแนวคิดอุดมการณ์เดียวกันกับเฮาเนาะเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆบ่มีการลงทุนแต่อย่างใดเนาะการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกคนก็ทุกคนคิดให้ดีก่อนก่อนการตัดสินใจการลงทุนโอเคอ่าช่อง YouTube ของข้อยเนาะเฮ็ดเกี่ยวกับสายฟรีเท่านั้นนะทุกคนเนาะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจ โอเค ไปเบิ่งตัวอื่นเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งอ่าวิธีการเฮ็ดเวียกเนาะไปเบิ่งตัวนี้เนาะทุกคนเนาะตัวที่สองเนาะ Pay to click เนาะคือเบิ่งโฆษณาเนาะเว็บไซต์ การเบิ่งโฆษณาเว็บไซต์ทุกคน ตัวนี้มันให้เราอ่าเบิ่งโฆษณาเว็บไซต์ตัวนี้เนาะสิบห้าวิเนาะมีแต่เพียงเราแต่อ่ากดตัวนี้เนาะ view view ad เนาะตัวนี้ทุกคนเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า USDT เนาะใช้เวลาระยะเวลา สิบห้า วิเนาะค่อยจะให้เบิ่งนะทุกคนแต่คำว่า view ad เนาะแต่ตัวนี้ หลังจากทุกคนแตะเนาะมันจะมีปรับมันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะมีแต่เรากดอ่า view เนาะเบิ่งสิบห้าวิแต่อยู่นี่เนาะสีเขียวนี้ หลังจากนั้นทุกคนก็ไปแตะอยู่อยู่นี่เนาะมุมอยู่อ่าอยู่แจนี่เนาะเมนูอยู่แจนี้ให้มันเป็นอ่ารูปแบบแบบนี้ได้ทุกคน แตะลงไปเนาะให้มันเป็นรูปแบบอ่ารูปพับภาพพับเนาะแบบนี้เด้ออันนี้มันจะนับถอยหลังแบบนี้ทุกคน มันจะนับถอยหลังให้เราอ่าหนึ่งจนฮอดสิบห้าเนาะ อันนี้มันว่ามันบอกว่า finish จบแล้วเนาะเอาแตะตัวนี้เลย finish จบ ทุกคนสังเกตตัวเลขทุกคนสังเกตตัวนี้เนาะ finish เนาะ โอเค มันนับฮอดสิบห้าวิละ แตะเข้าไปเนาะทุกคน แล้วทุกคนมาแก้ captcha เนาะแตะอยู่นี่เลย แล้วก็กด submit เนาะ ยืนยันเนาะทุกคน โอเค เราจะได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เก้าเก้า เนาะ ประมาณนี้มันจะ refresh ให้เราเนาะทุกคน โอเค มีแต่เราปล่อยมันให้มัน refresh ไปแล้วก็มาเจอมาหน้าเก่าเนาะ กดอ่าเบิ่งเว็บไซต์ต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะ หวังว่าทุกคนเข้าใจ ไปตัวอื่นเนาะทุกคน เคลม process ตัวที่สอง ตัวที่สามเนาะ คือเคลม process เนาะทุกคน อ่า ทุกคนเลื่อนลงมาเนาะทุกคน เลื่อนลงมาเลยเนาะ มันจะมีโฆษณาหลายเนาะทุกคนเนาะ เว็บตัวนี้ โอเค อ่า เลื่อนลงมาเนาะทุกคน อ่า สมมุติว่าเราให้มันขุดเนาะ ห้านาทีเนาะเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ห้าศูนย์ เนาะ อ่าให้มันขุดประมาณ สิบห้า นาทีเนาะเราจะได้ประมาณนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด เนาะ สามสิบ นาทีเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ เนาะ หนึ่งชั่วโมงเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสาม หกชั่วโมงเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสามสี่ เนาะ หนึ่งมื้อเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า เนาะทุกคน ตามเวลาตามระยะเวลาเนาะที่ว่ามันขุดปุ๊บ สมมติว่าเราจะถอด สมมติว่าเราจะเคลมเนาะ มันจะขุดมันจะขุดให้เราแบบนี้เนาะ มันจะอ่าเวลามันจะนับให้เราแบบนี้เนาะ ขึ้นว่าเราสิหยุดเคลมบ่แล้วนะ สมมติว่าข้อยสิหยุดอ่าหยุดข้อยจะเคลมมันเนาะ เคลมตอนนี้เลยข้อยได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม เนาะ สามสามเก้าหกศูนย์ เนาะข้อยจะกด next เลยทุกคน next อยู่นี่เลย เพื่อจะเคลมมันเนาะ แล้วมันบอกให้มันบอกให้อ่าตัวนี้เนาะแก้ captcha อยู่นี่เลย ติ๊กอยู่นี่เนาะให้มันติ๊กแบบนี้ แล้วตัวอ่ารูปตัวนี้เนาะมันบอกว่าโทรศัพท์นั้นมีจักอันเนาะที่เจ้าเห็นเนาะมีสองเนาะทุกคนหนึ่งสองเนาะเขาเขียนว่าเลขสองเลย เลขสองอยู่นี่เนาะเขียนเลขสองปุ๊บแล้วเขาก็เคลมเนาะทุกคน เคลมอยู่นี่เลยเคลมหน้าเนาะเห็นว่าทุกคนค่อยได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่าสามเนาะมันจะรวมในยอด balance ของข่อยเนาะโอเค มันจะ refresh มาให้เราแบบนี้เนาะมัน refresh มาให้เรามีแต่ว่าเรารอท่าเนาะรอท่า มันจะนับถอยหลังประมาณห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด วิเนาะมีแต่รอท่าเนาะมีแต่ว่าเขาไปเฮ็ดตัวอื่นท่าเนาะทุกคนบ่ว่าจะเป็นอ่าแค่สัตว์ลิงเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เนาะวิววิว visit สัตว์ลิงเนาะเฮ็ดตัวนี้ท่าก่อนก็ได้นะทุกคนให้เวลามันนับถอยหลังอ่าการแก้สัตว์ลิงมันมีหลายนะทุกคนเนาะสัตว์ลิงมันจะให้หลายนะทุกคนแนะนำให้แก้สัตว์ลิงเด้อมันจะได้มันจะได้หลายเนาะโอเคกาทุกคนถ้าว่าทุกคนจะแก้สัตว์ลิงเนาะแต่ตัวสีแดงเนาะ visit เนาะเยี่ยมยามเนาะสีแดงนี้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 เนาะมันมีหลายอยู่เนาะโอเคอ่าไปเบิ่งไฟนั่นเนาะทุกคนเนาะการเงินเนาะแต่อยู่นี่เนาะมันจะมีการถอนเนาะการฝากการโอนเนาะมีแต่ว่าค่อยแนะนำลิ้นฟรีเนาะทุกคนเนาะโอเคอ่าไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งกระเป๋าfaucetpayของข่อยเนาะว่ามันถอนเข้าแท้หรือบ่เนาะทุกคนอ่าทุกคนเข้ามาในกระเป๋าfaucetpayเนาะมีแต่คนเลื่อนลงมาทุกคนเนาะเลื่อนลงมาเลยเลื่อนลงมาเลยเลื่อนลงมาเลยเนาะโอเคทุกคนถอนปุ๊บเข้าปั๊บทุกคนอ่าเว็บตัวนี้เลยอ่า TetherAdClicks เคมเนาะฟรี Tether เนาะทุกคนเนาะ ศูนย์จุดศูนย์สองหก เนาะทุกคนยอดตัวนี้เลยทุกคนค่อยถอนวันที่หกมื้อนี้เลยมื้อนี้วันที่หกเดือนสองปีสองพันยี่สิบสี่เนาะโอเคถือว่าจ่ายนะทุกคนเนาะสำหรับเว็บฟรีเนาะทุกคนเว็บนี้ตัวนี้เลยโอเคอ่าถ้าว่าทุกคนมักคลิปสไตล์แบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อโอเคถ้าว่าเห็นเห็นถ้าว่าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีมีประโยชน์เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ค่อยเนาะโอเคขอขอบใจทุกคนที่ติดตามบ๊ายบาย